ถ้ามองอย่างปกติไม่ได้เปลี่ยนเลย เรากลับมาทำหน้าที่ปกติเหมือนสื่ออื่น คนดูจำนวนหนึ่งที่อาจจะชอบแบบเดิม รู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปเป็นอีกข้างหนึ่งซึ่งไม่ใช่ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนจุดยืน มันเป็นเรื่องของการกลับมาทำหน้าที่สื่อมืออาชีพอย่างปกติ ไม่มี อคติ ไม่มี เป้าหมายทางการเมือง ผมคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ มีความเชื่อทางการเมืองต่างกัน มันไม่ควรที่จะ ให้ทุกคนมีความเชื่อทางการเมืองอันเดียว ความเชื่อทางการเมืองของผมกับการทำงานเนี่ยแยกกันโดยเด็ดขาด ตั้งแต่ออกจากเนชั่นไปนะครับเมื่อเดือนมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็สามปีครึ่งประมาณสามปีครึ่งแล้ว ติดตามห่างๆแล้วมีหลายครั้งที่เราก็พูดถึงเนชั่น ในฐานะของผู้ถือหุ้น รายย่อยที่ยังถืออยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวบริษัท Nation Broadcasting ซึ่งเดิมผมเคยเป็น ซี อี โอ อยู่ ก็ถือหุ้นอยู่แต่ตอนปัจจุบันนี้ไม่มีหุ้นนะครับ ได้รับการติดต่อจากคนเก่าของ Nation เดิมอยากให้กลับมาช่วย ปรับปรุงตัวช่องของ Nation ที วี เพราะว่ามีผู้ประกาศ ระดับแม่เหล็ก ห้าหก คนได้ลาออกไป ขวัญกำลังใจของคนทำงานน่ะเสีย ก็ต้องการอยากจะ ชวนผมกลับมานะก็ได้ เรียนทางคุณฉายบุญนาคซึ่งเป็นประธานของ Nation Group ให้ชวนผมกลับมา ซึ่งมีจดหมายน้อยนะ เป็นลายมือ ของคุณฉายบุญนาคเขียนถึงผม ว่าอยากให้กลับมาช่วย กันพัฒนาช่อง Nation ที วี ซึ่งผมเคยทำมาแล้วก็ผมเป็นคนริเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทำอยู่ สิบเจ็ด ปีออกไป สาม ปี ปีนี้ Nation ที วี ครบรอบ ยี่สิบ ปี ผมก็มีเงื่อนไข ไม่มากอ่ะผมไม่ได้เป็นคนมีเงื่อนไขอะไรเพียงแต่ผมก็เห็นว่า เมื่อ คุณฉายได้ชวนผมแต่ผมขอย้อนกลับไปเรื่องของ ปัญหาความขัดแย้งระหว่างผู้ถือหุ้นใน Nation Group ที่มีสองฝ่าย แล้วก็ผู้บริหารชุดเก่าซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งได้ออกไปนะครับคือคุณสุทธิชัยหยุ่นณปัจจุบัน ผมก็ไปตรวจสอบรายชื่อผู้ถือหุ้นแล้วเกือบทั้งหมด ยังถือหุ้นอยู่เดิม เพราะนั้นผมก็คิดว่า ถ้าเจตนาของคุณฉายต้องการทำให้ Nation ที วี กลับมาเป็น ช่องข่าวที่มีคุณภาพเป็นมืออาชีพเนี่ย ก็อยากให้คุณฉายเรียนกับผู้ถือหุ้นรายอื่นๆด้วยเพื่อให้เหมือนเป็นความเห็นร่วมกัน ถ้าอย่างนั้นผมยินดีพร้อมที่จะกลับมา คือผมได้ เรียนคุณสุทธิชัย ว่าผมขอตัดสินใจมาร่วมนี้ด้วยเหตุผลอย่างที่บอกคนทำงานที่อยู่ใน Nation ที วี ได้ร้องขอผมด้วย ในเดียวกันทาง ประธานของ Nation คุณฉายบุญนาค ได้ให้ คำมั่นผมว่ามีเจตนาต้องการให้ผมเนี่ยเข้ามาช่วยที่จะทำให้ Nation ที วี กลับมาสู่สถาบันสื่อมืออาชีพเพราะว่าหลังจากที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากมายนะครับอันนี้ก็เสมือนเป็นการยอมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากจากทางผู้บริหารชุดปัจจุบันที่อยู่ใน Nation Group ผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมยอมรับได้แล้วผมก็ได้เรียนกับคุณสุทธิชัยว่าอันนี้เป็นเหตุผล ที่ผมตอบรับเข้ามาซึ่งคุณสุทธิชัยก็ ไม่ได้มีความเห็นอะไรมากก็เพียงแต่ว่า คุณสุทธิชัยขอ ยังไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรก็แล้วแต่ผม แต่คุณสุทธิชัยยังยังถือหุ้นอยู่ยังมีหุ้นอยู่ปกติถ้าดูจากในตลาดหลักทรัพย์นะ คือวันแรกที่มานะทางทีมงานที่นี่ก็พาผมเดินเดินทุกชั้น ก็ได้เจอพนักงานเก่าๆ ที่รู้จักผมอยู่แล้วล่ะทุกแผนกทั้งฝ่ายขายฝ่ายโฆษณา ฝ่ายธุรการฝ่ายกองบรรณาธิการกรุงเทพธุรกิจ The Nation คมชัดลึกทุกคนก็เวลคัมนะผมอาจจะสรุปด้วยตัวผมเองนะว่าต้อนรับผมก็มองเห็นว่าได้มีการลงทุน พัฒนาเรื่องช่องสตูดิโอต่างๆดีกว่าสมัยที่ผมเคยทำงานอยู่เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วฮาร์ดแวร์ดีมาก เพียงแต่ว่าซอฟต์แวร์คือคนอาจจะต้อง ปรับระบบการทำงานบ้างปรับทัศนคติจูน mindset บางอย่างเพื่อให้เห็นเป้าหมายร่วมกันว่า เราจะกลับไปสู่สถาบันสื่อมืออาชีพได้ยังไงและสถานะปัจจุบันของปีที่ สี่สิบเก้า เข้าปีที่ ห้าสิบ ของ Nation Group เนี่ยส่วนของที่เป็นธุรกิจ Broadcasting มีสัดส่วน อาจจะใกล้เคียงกับฟากของบริษัทแม่ อันนี้พอจะพูดได้ว่า ในอนาคตเนี่ยบริษัทลูกเนี่ยจะอาจจะใหญ่กว่าบริษัทแม่ เพราะว่าบริษัทแม่ก็จะเป็นกรุงเทพธุรกิจเป็นอะไรที่เป็นสิ่งพิมพ์แต่ว่าทางฝั่ง Broadcasting เนี่ยก็มาทางทีวีมาทางออนไลน์มาทางดิจิทัลมาทางเป็นพวกวิดีโอพวกอะไรเยอะกว่า แผนของเราเนี่ยที่ผม เข้ามาแล้วผมได้คุยกับทางคุณฉาย คือตอนที่ชวนคือตามความเห็นผม ผมก็คิดว่า ต้องต้องรีแบรนด์ เพราะว่า ผู้ประกาศชุดชุดเก่าได้ออกไปแล้วเดียวกันต้องยอมรับว่าภาพลักษณ์ในช่วงที่ผ่านมา ก็สังคมก็มีคำถามตัวใหญ่ๆเยอะนะ เพราะฉะนั้นต้องรีแบรนด์เพื่อทำให้ สามารถเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ Nation ที วี เนี่ย โดยสถานะโดยกลุ่มเป้าหมาย คนรุ่นใหม่ปฏิเสธ ด้วยเนื้อหาด้วยท่าทีของช่องไม่สามารถเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ แต่เราจะบังคับให้คนรุ่นใหม่ มาดูโทรทัศน์ก็คงไม่ได้ เพราะฉะนั้นภายใต้แบรนด์ Nation ที วี เนี่ย จะทำไงให้ สามารถเข้าถึงทุกกลุ่มได้ คนดูที่ผ่านช่องทีวีปกติ ก็ยังเป็นคนดูที่มีอายุสูงอาจจะ สี่สิบ สี่สิบห้า ขึ้นไป แต่จะทำไงให้คนที่อายุต่ำกว่านั้นเนี่ยยอมรับในแบรนด์ของ Nation ที วี เหมือนยุคก่อนๆ Nation ที วี เคยเป็นเหมือนโรงเรียนคนข่าว คนรุ่นใหม่อยากเข้ามาทำงาน อยากเข้ามาเรียนรู้ ซึ่งอันนั้นคือเป็นสิ่งที่เราต้องรีแบรนด์เพื่อคนรุ่นใหม่ๆ คือผมคิดว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความเชื่อทางการเมืองต่างกัน มันไม่ควรที่จะ ให้ทุกคนมีความเชื่อทางการเมืองอันเดียว ความเชื่อทางการเมืองของผมกับการทำงานเนี่ยแยกกันโดยเด็ดขาด ผม มีจุดยืน สนับสนุนเรื่องการ พูดคุยกัน อย่างเปิดใจ ระหว่างคนต่างวัย อย่างน้องๆที่เคลื่อนไหว เราต้องมองเขาว่า ไม่ใช่มีเจตนาไม่ดี เพราะเขาต้องการอนาคตของเขา เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผู้ใหญ่ควรทำก็คือว่าเปิดกว้างพูดคุย อันนี้คือเป็นเป็นจุดยืน ไม่ได้หมายความว่าเราไปสนับสนุนทุกอย่างที่เขาเสนอ เพราะว่าน้องๆที่ที่เสนอก็อาจจะมี มีความเชื่อแบบนึง แต่เราผ่าน เหตุการณ์ผ่านความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเยอะแยะ เราก็มีความเชื่อแบบนึง คนอื่นก็มีความเชื่อแบบนึง เพราะฉะนั้น มันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าถูกผิดทันที มันต้องมาคุยกัน แต่พอเราปฏิบัติหน้าที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นสื่อเนี่ย เราผลิตคอนเทนต์มันก็เหมือนสินค้า เราต้องผลิตคอนเทนต์ที่ ให้ทุกคนสามารถบริโภคได้ สามารถเสพได้ เราต้องเป็นเป็นแพลตฟอร์มเปิดที่ให้ทุกคนเข้ามาแลกเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นความเชื่อทางการเมืองกับการทำหน้าที่เนี่ย มันคนละอย่างกัน ไม่ควรเอามาตัดสิน ว่าเออผมจะเอาความเชื่อทางการเมืองแบบนี้มาทำสื่อแบบนี้ไม่ใช่ มันคนละแบบ ผมจะเลือกพรรคพรรคไหน อันนี้เป็นสิทธิ์ของผมนะ เมื่อเรากลับมาทำหน้าที่ ของความเป็นสื่อมืออาชีพแล้วเนี่ยผู้ลงโฆษณาซึ่งเป็นรายได้หลักของของขององค์กรนะ ย่อมมองเห็น เพราะว่าที่ผ่านมากระแสของการแบนโฆษณามีผลพอสมควร เพราะว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย เจ้าของสินค้าเนี่ยไม่ต้องการไป อยู่กับ แบรนด์ของสื่อที่เลือกข้าง คือจริงๆเลือกข้างอาจจะไม่เป็นไรนะ แต่เลือกข้าง แล้วมีเนื้อหาไป ในลักษณะของ hate speech หรือ มุ่งโจมตีใคร อันนี้แบรนด์ต่างๆเนี่ยสินค้าต่างๆเขาจะไม่ ไม่ไม่ยินยอม ถึงแม้เจ้าของแบรนด์ จะมีความเชื่อแบบไหน เพราะว่าเขาขายของให้ทุกคน พอ ทางคุณฉายได้ บอกแนวทางอย่างนี้แล้วเชิญผมมาร่วมในการบริหาร ผู้ลงโฆษณาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นรู้จักผมอยู่แล้วเสียงตอบรับก็ ค่อนข้างดีผมผมมีคิวนัดที่จะต้องไปเจอ เจอผู้สนับสนุนผู้ลงโฆษณาค่อนข้างยาว ตอนนี้เราก็ต้องพยายามสร้างความเชื่อมั่นกลับมาว่าช่องเนชั่นเนี่ยจะกลับมาทำหน้าที่สื่อมืออาชีพซึ่งพอเป็นอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าผู้สนับสนุน โฆษณาองค์กรต่างๆเนี่ย จะกลับมาสนับสนุนเราเหมือนเดิม ถ้ามองอย่างปกติไม่ได้เปลี่ยนเลย เรากลับมาทำหน้าที่ปกติเหมือนสื่ออื่นคนดูจำนวนหนึ่ง ที่อาจจะชอบแบบเดิมรู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปเป็นอีกข้างหนึ่งซึ่งไม่ใช่ แต่ถ้าคนคนที่ มองอย่างปกติ เปรียบเทียบเรากับสื่อโดยทั่วไป ไม่มีอะไรผิดปกติเลย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนจุดยืนมันเป็นเรื่องของการกลับมาทำหน้าที่สื่อมืออาชีพอย่างปกติ ไม่มี อคติ ไม่มีเป้าหมายทางการเมือง เท่าที่ผม ผม เข้ามาได้ สองสาม วันนี้นะเหมือนคนทำงาน มีอารมณ์ของการถูกถูกปลดปล่อย จากเดิมเขาอาจจะทำงานบนข้อจำกัดบนความ ความไม่ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เขานำเสนอไปจะถูกใจใครไหมอะไรไหมตอนนี้ ผมบอกให้ทุกคนทำงานปกติก็เหมือนว่าทุกคนถูกถูกปลดปล่อย จากเดิมที่มีข้อจำกัดมีความระแวงมีอะไรไม่มั่นใจในการทำงานของตัวเอง เป็นการปลดปล่อย